เพราะว่าเอ่อบัตรประชาบัตรสวัสดิการรอบนี้ค่ะเขาจะใช้บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลย
ค่ะ อา
ค่ะเพื่อความสะดวกเนาะ
ใช่
ค่ะแต่ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมซึ่งคุณเคยมีอยู่แล้ว
ค่ะ
สามารถใช้ได้จนถึงวันสุดท้ายก่อนประกาศบัตรใหม่ค่ะ
อา ไม่ ไม่ใช่ ณ ตอนเนี้ยคนเก่า
ยังใช้ได้อยู่
บัตรอะท่านอย่าเพิ่งทิ้งนะท่านใช้บัตรเก่าไปก่อน
ใช่ใช้ได้อยู่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอทางหน่วยงานที่เขาคัดกรองท่านเรียบร้อยแล้ว เขาก็รอประกาศก่อน
ใช่ค่ะ
ทั้งรายเก่าและก็รายใหม่
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้น
เริ่มต้นใหม่ในวันที่ประกาศสมมติประกาศเดือนกุมภา
มาสตาร์ตกันอีกที อา
ท่านก็ใช้ยาวไปจนถึงมกราได้เลยจนถึงตัดวันที่ประกาศบัตรใหม่ปั๊บท่านถึงจะย้ายไปใช้บัตรใหม่
อา อา ๆ ใช่ๆ
อ่าซึ่งสิทธิ์เนี่ยเขาก็จะเขาเรียกว่าเป็นการทบทวนสิทธิ์เนาะ
อา ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการทบทวนดีกว่า อย่าเพิ่งแบบว่า
ใช่ใช่ไม่ได้ยกเลิกค่ะ
ใช
สวัสดิ่การนี้ยังมีอยู่
<chuckles> ใช่ บางคนจะกังวลว่าแบบยกเลิกหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่นะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่ท่านผู้ว่าบอกเมื่อตะกี้ ก็คือเราอยากคัดกรองคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ นะคะ
ค่ะ
ให้ยังอยู่ในระบบต่อไปได้ แล้วก็
ใช่ค่ะ
บางทีอะในส่วนของการคัดกรองก็จะเพิ่มกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ มากขึ้นด้วยซ้ำนะคะแล้วก็อย่างการลงทะเบียนใหม่เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยว่าไม่มีที่พรินต์เอกสาร อะไรแบบนี้ ท่านพกแต่บัตรประชาชนมานะคะ
ใช่
ซึ่งใกล้ที่ไหนให้ไปที่นั่น
ใช่เนื่องจากว่าถ้าข้อมูลที่ท่านลงทะเบียนนะคะมีการแก้ไขข้อมูลเนาะอ่าแล้วท่านลงทะเบียนในที่ที่ไกลอ่ะจะลำบากเพราะว่าต้องมาแก้ไขข้อมูลณสถานที่ลงทะเบียนแรก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเลือกที่ใกล้บ้าน
อ้อ เข้าใจแล้ว
อ่า ค่ะ
ถ้าใครอยู่ใกล้ศาลากลางก็มาที่นี่
ก็มาที่นี่ อ่าหรือถ้าท่านใกล้สะดวกที่จะไปธนาคารสามแห่งนะคะออมสินธกสกรุงไทย
ค่ะ อา
ทุกสาขาเนาะหรือที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสิบแปดอำเภอนะคะก็คือสามารถไปได้แล้วก็อ่าสำหรับบัตรประชาชนเนาะเอ่อถ้าท่านใดที่ยังเป็นบัตรเดิมนะคะก็ให้ไปทำบัตรใหม่เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนเนื่องจากว่าระยะเวลาลงทะเบียนลงได้ถึงสิบเก้าตุลาเลยค่ะท่านไม่ต้องรีบมาวันแรกก็ได้
ค่ะ อา
ทยอยมาในวันที่ท่านสะดวก
ใช่
นะคะ
แต่ อา คือบางคนอาจจะกังวลว่าจะต้องรีบมาตั้งแต่วันแรก
ใช่ใช่
ๆเพราะกลัวที่จะพลาดสิทธิ์แต่ความจริงแล้วอะ
จะไม่ทัน
เขาอะ เอ่อ คือเข้าระบบวันที่ท่านจะเริ่มใช้ในวันแรกอะ มันเป็นวันเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะ ก็ต้องแบบว่า เอ่อ มาออกันในวันแรก ๆก็ได้นะคะ
อ่าใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่ามีช่วงเวลาให้อยู่
ใช่
ค่ะท่านทยอยมาได้
ถูกต้อง ค่ะ แล้วพอยื่นไปแล้วท่านสามารถตรวจสอบได้ ตรวจสอบสิทธิ์ได้ ประกาศผลวันศุกร์แรกใช่ไหมคะ?
เอ่อวันศุกร์ใช่วันศุกร์ถัดไปของสัปดาห์ที่ท่านลงทะเบียนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าท่านมาลงทะเบียนวันศุกร์นี้
อา
เนาะอาจจะข้ามไปอีกศุกร์หนึ่งคือสองสัปดาห์เนื่องจากว่าเขาจะตัด
ค่ะ
ข้อมูลนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าท่านสะดวกระหว่างสัปดาห์ก็ให้มาแล้วก็
ค่ะ
ศุกร์ในสัปดาห์ถัดไปค่ะก็จะประกาศผลในเว็บไซต์
อย่างวันพฤหัสบดีนี้มา ศุกร์หน้าก็จะทราบเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะใช่
แต่ถ้าท่านมาวันศุกร์นี้ ท่านจะไปทราบอีกศุกร์หนึ่งนะ
อ่าใช่ก็คือต้องดูว่าถ้าท่านมาช่วงเช้าก็อาจจะยังในวันศุกร์ถัดไปนะคะแต่ว่าถ้าท่านมาตอนเย็นก็ก็ต้องต้องเข้าใจเนาะตามระบบค่ะแต่ว่าไม่ตกหล่นแน่แน่นอนเจ้าหน้าที่จะพยายามตรวจสอบค่ะให้ครบถ้วน
ถูกไหมคะ? ค่ะ อาใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่มีเจ้าหน้าที่หลายท่านมากนะคะ แล้วก็ท่านมาตรงจุดด้านหน้าก่อน ก็จะได้รับการแนะนำอะไรขั้นต้นก่อนอยู่แล้วแหละ ก่อนที่จะเดินทางเข้ามาในนี้
ค่ะ
แล้วก็บางท่านอาจจะแบบว่าอยู่ อยู่อำเภอ สมมุติว่าอยู่อำเภอพาน แต่ทะเบียนบ้านอยู่เชียงของ อะไรแบบเนี้ย ท่านก็ไปที่อำเภอพก็ได้
ก็ ใช่ลงลงณสถานที่ที่ท่านอยู่เนาะหรือถ้าสะดวกกว่านั้นนะคะในกรณีที่ท่านโสดคำว่าโสดก็คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะไม่มีบุตรที่อายุต่ำกว่า
ค่ะ
สิบแปด ปี
ค่ะ
ท่านสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เลยค่ะนี่คือความสะดวกเนาะเพราะว่าไม่ต้องแนบเอกสารอะไรเลย
อ๋อค่ะ อันนั้นน่าจะเป็นช่องทางของกรณีโสดหรืออ่า
ใช่คนโสดหรือว่าอ่าถ้าท่านมีลูกหลานอะไรที่สามารถทำให้ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
การที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เนาะก็จะสะดวกท่านไม่ต้องเดินทาง
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าถ้าในส่วนของครอบครัวแล้วลงผ่านเว็บไซต์ก็ยังคงต้องมีเอกสาร
ใช่ในในระบบเขาจะให้เลือกหน่วยรับลงทะเบียนที่ใกล้ท่านในการสะดวกเนื่องจากว่าเอ่อการลงทะเบียนแบบครอบครัวมันต้องมีการเซ็นรับรองเนาะจากคู่สมรสด้วยหรือบุตรอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือให้ท่านเลือกหน่วยรับลงทะเบียนที่ใกล้ท่านและสะดวกในการยื่นเอกสารค่ะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ